ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot Channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle นะคะ อ่า อันนี้เป็นท่าสุดท้ายและราศีสุดท้ายและราศีมิถุนนะคะ คือผู้ที่เกิดอยู่ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ราศีมิถุน นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวตน ตัวตนของชาวราศีมิถุนเป็นอย่างไรคะ ขอห้าใบนะคะ เก้าดาบ Knight of Wands เจ็ดไม้นะคะ ห้าเหรียญ แล้วก็ Knight of Pentacles นะคะ ธาตุลม คุณอยู่ในธาตุลม คุณมิถุน ธาตุลมเนี่ยจะใช้ความคิดซะเยอะ นี่ไง ตัวตนของคุณ คุณใช้ความคิดเยอะ ตอนนี้คุณเป็นเก้าดาบ เก้าดาบ คุณไปเจออะไรมา ฮะ คุณมีกำแพงให้กับตัวเองไหม หรือคุณไปเจออะไรที่หนักๆมา คุณนอนไม่หลับ คุณเครียด คุณเครียดนะคะ ตัวตนของคุณเนี่ย ตอนนี้เนี่ย คุณมีความ ต้องการจะเยียวยารักษาใจตัวเองหรืออะไรไหม เหมือนกับคุณบาดเจ็บ บาดเจ็บมานะคะ อาจจะบาดเจ็บในความรู้สึกก็ได้ เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ตอนนี้เนี่ย มัน มันต้องใช้ความพยายาม ความอุตสาหะ การเยียวยา หรืออะไรต่างๆเนี่ย คือหมายถึงความไม่พร้อม ความไม่พร้อมทางด้าน ร่างกายและจิตใจก็น่าจะเป็นไปได้นะคะ แต่คุณก็ยัง ยังเก่งนะ ยังเนี่ย ยังที่จะบากบั่น ยังที่จะกัดฟันสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ไม่ค่อยจะแสดงออกถึงความรู้สึก เอ่อ ถ้ามีอะไรอย่างเงี้ย คุณจะไม่เปิดเผยอะไรให้ใครได้รู้เลยว่าตอนนี้คุณรู้สึกอะไรยังไง แต่ลึกๆคุณก็อยากมีคนที่ คอยปลอบใจ คอยเคียงข้าง ให้กำลังใจนะคะ แต่ทุกวันนี้เนี่ยคุณก็ได้แต่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีนะคะ เพื่อให้ผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ คุณธาตุลมคุณเป็นคนที่บางครั้งคุณใช้ความคิดเยอะนะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเด็ดเดี่ยวสักนิดนึงนะ คุณมิถุน อืม แต่คุณเองอ่ะ คุณเป็นคนที่ เอ่อ ค่อนข้างที่จะค่อยๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ค่อยๆพิจารณานะ ในบางอารมณ์อ่ะ คุณก็จะอยู่กับตัวเอง คุณค่อนข้างเป็นคนที่ชอบอะไรที่มั่นคง ไม่ชอบอะไรที่แบบ หวือหวา ตัดสินใจแบบ ตัดสินใจไวและผิดพลาด คุณ คุณจะไม่เป็นแบบนั้นเลย คุณจะค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณานะคะ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยคุณคิดเยอะ คุณคิดหนักนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตดูคนโสดเลยนะคะ คนโสดราศีมิถุน ได้ยินกันไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เออ คนโสดราศีมิถุนเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอห้าใบ King of Pentacles The Lover สิบถ้วย คนโสดทำไมสิบถ้วยอ่ะ บอกหน่อย The Chariot แปดเหรียญ คนโสด คุณ คุณกำลังรู้สึกดีอะไรกับใครหรือเปล่าคะ เนี่ย ขนาดใต้สำรับยังเป็นถ้วยเลย คุณกำลังรู้สึกดี รู้สึกอิน รู้สึก มี passion มีแรงดึงดูดอะไรกับใครหรือเปล่า และน่าจะเป็นคนที่อยู่ในธาตุดินไหม อืม ธาตุดิน ธาตุน้ำเนี่ย เขาเป็นคนที่หน้าตาลักษณะ เออ หน้ายาว ทุกคนก็หน้ายาวนะ บางคนก็ไปต่อคาง ไม่ใช่ หน้ายาวดูดี ผิวค่อนข้างไปทางเหลือง เหลืองขาว สูง รูปร่างใหญ่ เออ น่าจะเป็นลูกครึ่งอะ เท่าที่ดูอะ น่า น่าจะออกเป็นลูกครึ่งนะ แขกขาวหรือเปล่า หรือยังไง บอกมาซะดีๆ อ่า มันค่อนข้างที่จะอินดิฟเลยนะ ประมาณว่าลึกซึ้งแบบ เนี่ย เป็นถึงสิบถ้วยอะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันค่อนข้างจะ พัฒนาไปลักษณะ มั่นคงเป็น long term ได้นะคะ แล้วก็ตัวตนของคุณมิถุนเนี่ย เนี่ย ตัวตนของคุณเนี่ย The Lover คือตัวตนของคุณน่ะ เนี่ย ตัวตน The Lover นะ แล้วคนที่เข้ามาเนี่ย บางครั้งเนี่ย เขาก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะอยู่กับที่ เป็นคนที่ต่างที่จากคุณน่ะ อืม พักนี้เนี่ยรักทางไกลเยอะนะ มันอาจจะเป็นเพราะว่า พลังงานที่มาดูตอนนี้เนี่ย ไม่ค่อยได้เจอกันด้วยมั้ง ก็เลยเข้ามา รูปแบบนี้จะเยอะนะคะ แต่เขาก็เป็นคนที่เนี่ย ตอนนี้เนี่ยเขาก็จะเนี่ย ทำงานตอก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 ทำงาน อยากจะมีความมั่นคง ร่ำรวยอะไรของเขาเนี่ย ทำงานมันทำอย่างอื่นไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ไปไหนก็ไม่ได้ ก็เลยต้องทำงานเนี่ย เนี่ย เดินทางทำงานเนี่ย ไม่ค่อยอยู่กับที่เก่ง ตัวตนของเขาเนี่ยเก่ง คนที่ดิวกับคุณน่าจะ เป็นราศีกรกฎด้วยก็ได้นะ บางทีอ่ะ น่าจะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ ธาตุดินก็ได้ ธาตุน้ำก็ได้ ราศีกรกฎ ราศีคุณเองก็ได้ มิถุนนะคะ อืม แล้วก็เป็นธาตุดิน เออ แพนก็บอกไปแล้ว อย่างนี้ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาส่องคนรักเก่ากันดู คนรักเก่าของคุณมิถุนเป็นยังไงมั่งคะ คนรักเก่า ขอห้าใบนะคะ ขออนุญาตดูห้าใบนะ Queen of Pentacles สิบไม้ Eight of Pentacles Strength อยู่ต่างที่กัน ต่างกันด้วยเนี่ย หนึ่งไม้ อืม ดูดี เขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนิ่งๆ นิ่งๆนะ แต่ว่า อายุก็ ไม่ อุ้ย ตกใจ ดอกไม้หล่น อายุก็ประมาณไล่เลี่ยกับคุณไม่ไม่ห่างจากกันเยอะนะคะ เขาดูดีมีเสน่ห์นะ เป็นคนนิ่งๆเฉยๆ อันนี้นิ่งเลยแหละ นิ่งแบบ นิ่งมากอะ <laughs> แล้วก็เป็นคนที่ขยันทำงานนะ ขยันทำงาน แต่เขามีความรู้สึกที่ดีๆกับเนี่ยกับคนที่อยู่ต่างที่กับเขา เขาอยากที่จะ มีการพัฒนาอาจจะเป็นด้านงานของเขาก็ได้ หรือตอนนี้เขากำลังเริ่มต้นการงานใหม่ๆก็ได้ เขามีความอยากจะคุย อยากจะเห็นหน้าคนที่มีความแตกต่างจากเขา คนที่อยู่ต่างที่จากเขา ผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะจิตใจดี แล้วก็ เป็นผู้หญิงที่ไม่กลัวอะไรอ่ะ ไม่กลัวแม้กระทั่งเสือสิงห์กระทิงแรดอะไรต่างๆเนี่ย ไม่เคยกลัวอะไรเลย เออ ก็ลองเข้ามาสิ ฉันก็จะใช้ความเซ็กซี่หรือว่าความหวานหรืออะไรเนี่ย สยบความร้ายกาจ ความร้ายร้ายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือลักษณะของคนรักเก่า คือเขา หันหน้ามาทางคุณประมาณว่า อยากได้พูดจา อยากได้คุย นะ มันตีได้สองแบบ หรืออีกกรณีหนึ่งคือเขากำลังเอ่อเริ่มความสัมพันธ์กับ คนใหม่ๆหรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยก็ต้องลองก็ต้องลองดู เพราะมันเป็นได้สองลักษณะ อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่เขายังอยากที่จะสานต่อ แล้วก็อาจจะเป็นคนใหม่ๆด้วย ที่มันมีสองบุคลิก คนหนึ่งนิ่ง คนหนึ่ง แข็งแกร่ง เป็นได้สองอย่างนะคะ ลองดู ตรงนี้ เพราะว่ามันมีหลายพลังงานแพนก็ต้องตีออกเป็นหลายๆเคสนะคะ โอเค จบแล้วสำหรับคนรักเก่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคนมีความรักนะคะ คนมีความรัก อ่า ขอล้างไพ่หน่อย พลังงานจะได้กระจายกระจายนะคะ สำหรับคนที่ in love นะคะ คนที่ in love คนที่มีความรัก ขอห้าใบนะคะ คนที่มีความรัก ขอห้าใบ The World เก้าดาบ คนที่มีความรักเขาเป็นแบบนี้เหรอคะ แฟนเพิ่งทราบ Wheel of Fortune Ace of Cup เออ อันเนี้ยใช่ <laughs> Two of Wands อ่า ตัวตนของคุณขึ้นมาเลยนะเนี่ย คิดเยอะคิดมากอีกแล้ว เมื่อกี้นี้ของคนโสดก็ใช่ คนมีความรักก็ยังคิดเยอะอีก คิดเยอะถึงเรื่องทางไกลๆ คิดเยอะอยากจะได้พบได้เจอ คิดเยอะอยากจะได้ความสัมพันธ์ คิดเยอะเพราะคิดถึงแล้วก็รอคอยใครคนใดคนหนึ่งที่อยู่ทางไกล ธาตุดิน ธาตุลมได้นะคะ แม้กระทั่งธาตุน้ำก็ยังได้ คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากที่จะเจอ หรือคุณนึกถึง หรือคุณกำลังดิวอยู่กับคนคนนั้นก็เป็นไปได้นะคะ ซึ่งคุณเฝ้ามองอ่ะ เฝ้ามองถึงทิศทิศนั้น หรือที่ที่นั้นที่คุณอยากที่จะไปนะ แต่มันช่างห่างไกลกันเหลือเกิน อ่า ทีนี้เรามาดู เขาคนนั้นเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ คุณมิถุน เราจะมาดูว่าคนที่คุณดิวด้วยค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ห้าใบ เก้าถ้วย หนึ่งไม้ หกไม้ The Star The Moon เขาก็รู้สึกไม่แตกต่างจากคุณ เขาอยากมาหา อยากพูด อยากคุย อยากหา อยากเริ่มต้น ถึงแม้จะอยู่ในที่ของตัวเองก็อย่างสบายใจ ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไร ไม่มีอะไรต้องเครียด เขาก็สบายดี เขาสบายดีอยู่นะ เขาก็ยังอยู่ของเขา เขามีความสุขของเขาในที่ของเขา แต่ลึกๆของเขา เขาก็มีความกังวลเวลากลางคืนน่ะ เขาจะนึกถึง นึกถึงคนที่ คนที่เขารู้สึกดี คนที่เขารู้สึกมี passion แล้วก็คนที่เสมือนแบบความกระจ่างสำหรับเขาอะ ที่เขาเวลาเขานึกถึงแล้วเขามีความรู้สึกว่ามันสดใสอย่างเงี้ย เป็นแรงบันดาลใจของเขา เมื่อเขานึกถึงเขาก็เนี่ยหม่นหมอง หม่นหมองเนี่ย เห็นแต่เงาสัมผัสไม่ได้นะ จะพายเรือไปก็ไปไม่ได้ เห็นไหม ถึงจะไปก็ยังต้องแบกไปซึ่งภาระพันธะอะไรต่างๆเนี่ย และเรือเนี่ยใส่อะไรมากก็ไม่ได้ ใช่ไหม เดี๋ยวมันก็จะล่มดาบไหนก็จะดาบก็จะเอาไปอีกนะ เออ แล้วยังไงคลื่นเคลื่อนอะไรบางครั้งอ่ะ สิ่งที่ไม่จำเป็นก็ต้องเอาออกไปนะ อย่าสะสมไว้มากๆ มันจะทำให้เราเครียด เนี่ย อย่างในเรือเนี่ยคุณเห็นไหม ลำพังสองคนนั่งไปเนี่ย มันก็หนักอยู่แล้ว แจวยังไม่ค่อยจะไปเลยไหนยังจะดาบอีก เนี่ย และไอ้แดงยังจำเป็นไหม ถ้าไม่จำเป็นก็เอาลงไป อุ้ย ไม่ใช่ เนี่ยเขาก็ยังอยู่ในที่ของเขาปกติอ่ะดูข้างนอกเขาเหมือนปกติอ่ะ แต่เขาก็อยากที่จะเริ่มต้น เนี่ยเขารู้สึกอยู่ข้างในใจของเขาเขาไม่ค่อยแสดงออกมากเขาจะนั่งประมาณนี้แหละเข่งเข่งขึมขึมของเขาอยู่อย่างนั้นน่ะ อืมแล้วดูซิว่า เขาจะทำยังไงต่อไปกับคุณคะคุณมิถุน เขาจะทำยังไงต่อไปกับคุณคะ หนึ่งดาบ King of Cup The High Priestess เจ็ดไม้ Justice ตัวตนเขาอะ เป็นคนที่ชัดเจนชัดเจนต้องการความยุติธรรมต้องการ เอ่อ เขาเรียกว่าไงอะ ต้องการความยุติธรรมในความสัมพันธ์ด้วยแล้วก็ในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะตรงฉินน่ะ อะไรก็แล้วแต่ขอความถูกต้องก่อนเขาอยากสื่อสารกับคุณนะณตอนนี้เนี่ยเขาอยากสื่อสาร เขาอยาก เขาอยากสื่อสารเขาอยากพบเจอคุณ เขามีความพยายาม พยายามที่จะสอดส่องคอยดูคอยดูอยู่ไกลๆ คอยดูเพราะอะไรเขารู้สึกดีไงเขารู้สึกดีกับคุณ แต่ตัวเขาเนี่ยเขามีเซนส์อะไรบางอย่างเนี่ยสามารถคุยกันได้ทางสื่อทางจิตอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเขาไม่ได้เห็นคุณเนี่ยแต่เขาก็รู้ รู้ถึงความเคลื่อนไหวของคุณเขารู้ตลอดนะแพนบอกได้เลยอืม เขาเป็นคนที่บางครั้งเนี่ย เขาเป็นคนที่เข้าใจยากไม่ค่อยมีใครเข้าใจเขาหรอก เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีเขาเรียก มี sixth sense หรือมีอะไรสัมผัสพิเศษแล้วก็ อารมณ์เขาจะขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยเวลาน้ำขึ้นเนี่ยก็จะประมาณเนี้ยน้ำลงก็จะอีกแบบหนึ่ง ยิ่งกลางคืนอ่ะอารมณ์เขาจะแบบสวิงอ่ะ วันนี้คุณคุยกับเขาพรุ่งนี้เขาก็จะเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งวันนี้เขาคุยดีกับคุณพรุ่งนี้เขาคุณมาถามกับเขาหรือคุยอะไรกันลึกๆหวานๆอินๆอ่ะแล้วพอเดี๋ยววันนี้แบบ มาคุยอะไรอีกเขาจะเปลี่ยนโหมดเลยนะเขาจะเปลี่ยนโหมดแบบฉับพลันปิดสวิตช์โชะคนละเรื่องเลยหนังคนละม้วนเลยนะเขาจะประมาณเนี้ยเออ แล้วดูซิ คุณมิถุนคุณจะทำอย่างไรกับเขาคะคุณมิถุน คุณจะทำอย่างไรกับเขา แฟนเปลี่ยนสำรับดีกว่า จะดูซิคุณจะทำยังไงกับเขา คุณมิถุนจะทำยังไงคะขอห้าใบ โอ้ยคัน เด็กเหรียญ เก้าเหรียญ Queen of ไม้เออ The Chariot หกถ้วย คุณจะทำยังไงกับเขา คุณก็ยังคงมองพิจารณามองในความสัมพันธ์นี้ มองอยู่ไกลๆ มองอยู่ห่างๆเช่นกัน แต่คุณอ่ะค่อนข้างที่จะ คล้ายๆรู้เชิงเขาแล้วอ่ะ รู้เชิงว่าจะมาไม้ไหนอะไรยังไง เพราะเหมือนกับคุณกับเขาน่ะมัน มันเป็นอะไรที่เคยคบกันมาเนิ่นนานแล้วไหม เคยคบกันมาในลักษณะเป็น friend zone กันมาก่อน หรือว่าด้วยความที่ว่าวัยต่างกันด้วย แต่จะมีใครคนใดคนหนึ่งน่ะจะเป็นลักษณะเป็นเด็กๆ อีกคนหนึ่งจะเป็นผู้ใหญ่ เออ แต่มันเป็นอะไรที่ดิวกันมาพอสมควรแล้วแหละ ต่างคนต่างต่างรู้อ่ะ เออ แบบ รู้รู้ซึ่งกันและกันเนี่ยไม่ต้องคุยอะไรมาก มองหน้าก็รู้ประมาณเนี้ย เออ เพียงแต่ว่าคุณก็แบบเริ่มชินละมั้งกับพฤติกรรมของเขา ประมาณนี้นะคะ คุณก็จะอยู่ในที่ของคุณ ก็ส่องมองเขาเหมือนกัน คุณก็ใช้เล่นนะเนี่ย อืม ท่าทาง เขามา เขามารูปไหนคุณ คุณจะมองออก คุณจะดักได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ จะเป็นอย่างไร แนวโน้มความสำคัญ นะคะ จะเป็นอย่างไร The Moon เนี่ย มันก็ยังคงคลุมเครือกันอยู่เนี่ย มันไม่ค่อยได้เจอ King of Pentacles หกเหรียญ สิบไม้ สี่ไม้ เอ้ย แต่แนวโน้มดีนะ แนวโน้มค่อนข้างที่จะนี่เลย ถึงมันจะหนัก ถึงมันจะหนา ถึงมันจะเหน็ดจะเหนื่อย หรืออะไรก็แล้วแต่อุปสรรคต่างๆเนี่ย แต่ถ้าถึงปลายทางเนี่ย สี่ไม้มันหมายถึงความมั่นคง ความค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ เสถียร แล้วก็หมายถึงว่ามันไม่มีอะไรที่แบบกลับไปกลับมา คือคบ ถ้าเขาคบก็คบกันยาวๆอย่างเงี้ย อืม ค่อนข้างจะมั่นคง แต่ตอนนี้เนี่ย ทั้งคู่เนี่ย ต่างคนที่จะแบบกังวลใจ กังวลคิดไปต่างๆนานาแหละ คนเวลาอยู่ห่างๆกันมันก็ประมาณนี้อ่ะ อือฮึ ก็หนึ่งเหรียญ คุณก็ยังเก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆ ยังอยู่ในที่ของตัวเอง แต่คุณก็คิดว่าในความสัมพันธ์นี้คุณค่อนข้างจะโอเคนะ คุณมิถุน เพราะคุณคิดว่าการให้และการได้รับอ่ะมันสมดุลกัน คือหมายถึงว่า มันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันหรอก แต่ก็คือว่าคุณคิดว่า เออ คุณให้เท่านี้ เขาได้เท่านี้ เขาให้คุณเท่านี้ คุณได้เท่านี้ ประมาณว่าครึ่งครึ่งเท่ากันอ่ะ แบบคนละครึ่งทางอ่ะ ไม่มีใครให้ ให้กว่ากันเยอะไปกว่ากันอ่ะ เออ คือคล้ายๆมันสมดุลกันอ่ะ สมดุลกันในขณะที่ว่ามันไม่ได้เจอกันหรืออะไร แต่หมายถึงความ สม่ำเสมอก็คิดว่าคงยังมีอยู่ เพียงแต่ว่า อาจจะไม่ได้ว่าถี่หรืออะไรมาก เออ ก็จะมีห่างเว้นกันบ้างพอสมควรนะคะ เออ แล้วดูซิไพ่เขาจะแนะนำว่าอย่างไรอีก ไพ่จะแนะนำว่าอย่างไรนะคะ อุ้ยแม่ขอโทษ ขอห้าใบนะคะ ขออนุญาตไพ่ช่วยแนะนำชาวราศีมิถุนด้วยว่าจะทำอย่างไรต่อไปในความรักความสัมพันธ์นี้ พี่แดงมาอีกแล้วอะทุกงานเลยนะเราอะ เจ็ดดาบ The Fool Queen of Wands The World อืม ก็คือแนวโน้มความสัมพันธ์นี้เนี่ย ก็คงจะไปไปได้เรื่อยๆนะคะ ไปได้เรื่อยๆ เพราะว่ามันทำอะไรไปไม่ได้มากอยู่แล้วเนี่ย มันอยู่ห่างไกลกันนะ ทั้งคุณและเขาเนี่ย ก็ยังรักอิสระด้วยกันทั้งคู่ ไม่ได้เจอกัน ก็ต้องอยู่ตัวคนเดียวใช่ไหม แล้วก็ทำงานกันไป ทำงานกันไปบางครั้ง บางครั้งก็แอบ แอบ แอบ แอบความรู้สึก แอบซ่อนอะไรต่างๆ เนี่ย เนี่ย แต่ก็ยังคงที่จะทำงาน บางครั้งก็ไม่เปิดเผยความรู้สึก หรือว่า คุณ คุณมิถุน คุณมีเรื่องปิดบังเขา หรือเขาก็มีเรื่องปิดบังคุณเหมือนกัน แต่เท่าที่ดูเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องหนักหนาสาหัสอะไรหรอก คล้ายๆกับว่า เรื่องที่ไม่เปิดเผยความรู้สึกกันมากกว่านะ ทั้งๆที่รู้สึกดีแต่ก็ไม่ไม่ค่อยเปิดเผย เป็นอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวนี้คนเขาเป็นกันอย่างนี้เหรอ ชอบ ชอบก็บอกดิ เออ ไม่เห็นจะยากเลย อืม แพนอ่านไปมีหน้าที่อ่าน อย่าไปคอมเมนต์เขา นะคะ ก็ประมาณนี้ อืม แต่เท่าที่ดูอ่ะ เนี่ย อันเนี้ย เนี่ย มันเป็นไพ่แอบ เนี่ย แอบ แอบทำอะไร แต่ไม่ ไม่ใช่ ไม่ถึงกับแทงข้างหลังหรอก แต่แอบทำ อาจจะปิดบังความรู้สึกตัวเอง หรืออะไรอย่างเงี้ย เนี่ย คุณ คุณมิถุน คุณก็จะเนี่ย คุณก็จะอยู่ทำงานของคุณ คุณก็จะมีความสุขกับงานของคุณ เขาก็จะมีไฟของเขาอยู่อย่างเงี้ย เขาก็จะทำงานของเขา เห็นไหม ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ของตัวเอง เวลามีวันว่างก็จะอิสระ ก็ยังอยากที่จะอิสระ แต่พอนึกขึ้นได้ก็จะแอบ แอบรู้สึก แอบส่อง แอบมองกัน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังอยู่ที่ทางไกลนะคะ ยังไม่ค่อยได้มาพบมาเจอกัน แต่ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย เนี่ยมันสามารถไปได้ มันสามารถไปได้นะคะ เนี่ย แล้วเดี๋ยวค่อยๆมาปรับจูนกัน คืออันเนี้ยเลิกแอบได้แล้วนะ พอเลิกแอบปุ๊บ เนี่ย ก็จะมีอิสระต่อกัน ว่ามีอิสระต่อกัน ทำงานดี ทำงานดีทั้งคู่ เนี่ย แล้วเดี๋ยวก็จะได้มาเจอกัน ถ้ามีโอกาสนะ แต่ถ้าไม่ได้เจอกัน มันจะมีการสื่อสารกันนะคะ ทั้งคู่เนี่ย ใจมันอยู่ใกล้กันเนี่ยแหละ มันไม่ได้แตกต่างกันหรอกนะ เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ย เนี่ย เห็นไหม มันจะต้องเป็นลักษณะนี้ไปก่อน เพราะว่าไงอ่ะ มันยังอยู่ไกล มันยังเป็นอะไรที่เวิ้งว้างกันอยู่ แต่ว่าในนั้นอ่ะ มันก็ยังมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันอยู่ เนี่ย เพราะว่าไง มันอยู่ในทางไกล มันเป็นโลกกลม มันก็ได้แต่นึกถึง แต่เมื่อนึกถึงมันก็จะรู้สึกดี ไม่เสียงานไม่เสียการ รู้สึกดีเป็นไปได้ เพราะฉะนั้น ขอ ให้กองนี้เนี่ยออกมาดีเหมือนกัน คือทั้งคุณและเขา ความรู้สึกดีอะไรดีต่างๆเนี่ย มันก็ดี มันจะได้ผ่านพ้นช่วงความเหงาความอะไรไป และงานก็ไม่เสียด้วยนะคะ เพราะช่วงนี้เนี่ยมันทำได้เท่านี้จริงๆ ลักษณะส่วนมากเนี่ยช่วงนี้ความรักก็จะเป็นในลักษณะแนวนี้เกือบทั้งหมดนะคะ ไม่แตกต่าง เราก็ต้องผ่านพ้นตรงนี้ไปได้ ถึงแม้เราจะอยู่ห่างกัน แต่ใจเราก็ไม่ได้ห่างกันใช่ไหมคะ ถ้าเรารู้สึกดีเราก็ แชทไปสิ แชทไป คุยกันได้นี่นะ ไม่ต้องไปอะไรเยอะๆนะคะ โอเคก็ประมาณนี้ก็จบแล้วนะคะ ของชาวราศีมิถุน ก็ขอขอบคุณมากที่มารับชมรับฟังคลิปของแพนนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ